ที่คุณไปซื้อเขาในเรื่องของทางด้าน Investor นะคะ คุณคิดว่าจากเดิมที่คุณซื้อประมาณ 300-400 บาท แต่ตอนนี้คุณก็ต้องซื้อหุ้นในราคาถึง 787 บาท คุณคิดว่าราคามันเหมาะสมหรือเปล่า แล้วมัน มีความถูกความแพงในการคิดอัตราอย่างไรบ้างคะ
ครับก็อันนี้ทาง CP จะตอบอีกทีครับ คือผมมองนะครับว่า แมคโครเองเนี่ยเขาดำเนินกิจการมากำไรต่อเนื่องมาเพราะฉะนั้น เขาเองก็มีกิจการนะครับบริษัท SV เนี่ยเท่าที่ทราบนะครับก็จะมีการมีธุรกิจเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจน้ำมันธุรกิจของทางด้าน จัดส่งธุรกิจบริการและธุรกิจด้านลงทุนหุ้นนะครับแล้วก็ธุรกิจค้าส่งซึ่งกำไรธุรกิจของค้าส่งเนี่ยเขาได้น้อยมากน้อยกว่าร้อยละ 3% นะครับเพราะฉะนั้นทาง SV ก็เลยตั้งใจที่จะขายอันนี้การขายเนี่ยคงจะไม่ขายณสภาวะที่มันเป็นลักษณะของธุรกิจไม่เติบโตเพราะฉะนั้นราคาของเขาเองเนี่ยจะทำให้ราคาหุ้นเขาขายออกไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นในเมื่อทางแมคโครเนี่ยทางบริษัทแม่ SV เนี่ยได้มองแล้วว่าธุรกิจนี้ได้กำไรน้อยเขาต้องการขายซึ่งเขาก็ขายมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะด้านอาเซียนเขาก็ขายมาเพราะฉะนั้นมาถึงประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเดียวที่ได้กำไรเพราะฉะนั้นได้กำไรเนี่ยเขาก็ มาขายในราคาที่ เขาได้ ราคาที่เหมาะสมที่สุดเพราะฉะนั้นราคาที่เราซื้อเนี่ยณวันนี้ ผมก็คุยกับคุณธนินว่าเราซื้อแพงไปไหมท่านก็บอกว่าเฮ้ยไม่แพงหรอกเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีในตลาดไหนหรอกที่ขายคล้ายๆว่าของพรีเมียมวันนี้เราอาจจะซื้อแพงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรามองถึงอีก 3-4 ปีข้างหน้านะครับเพราะอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ย ถ้ามีการนะครับกำไรมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการขยายกิจการมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของ เงินทุนที่ลงไปนะครับณวันนี้อาจจะมองว่าแพงแต่ว่า ดูภาพรวมแล้วนะครับไม่ว่าเราจะออกไปข้างนอกหรือว่าไม่ว่าเราจะขยายกิจการในภายในประเทศนะครับไม่ว่าจะ AEC เข้ามานะครับผมมองว่าอนาคตข้างหน้านะครับ ราคานี้อาจจะเป็นราคาที่ถูก นะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับอาจจะเป็นในมุมมองที่ว่าแพงเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองในสองแง่นะครับเพราะฉะนั้นผมมองถึงอนาคตข้างหน้านะครับเผื่อท่านลงทุน จะซื้อของอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับ
โทษทีนะครับขอเพิ่มคำถามนิดหนึ่งในส่วนของที่บอกว่าราคาตรงนี้ เป็นแนวคิดของราคาในอนาคตใช่ไหมฮะ แล้วราคาเนี่ยมันสามารถ float มันจะไม่ fix นี่ครับ คุณสามารถการันตีได้ไหมฮะว่าตรงนี้ มันอยู่กับที่แล้วมันจะไม่ลอยไปลอยมา ตามสิ่งแวดล้อมทางการตลาด ก็เลยถูกต้องอย่างที่น้องก็สงสัยว่าราคา787เนี่ยเอ๊ะแพงหรือถูกคุณบอกว่าณตอนนี้มันไม่น่าจะแพงก็คือเหมาะสมละอะไรประมาณนี้แต่คำว่าเหมาะสมนี่แล้วคุณก็ยังบอกว่าเอ๊ะ ราคาเนี้ย มันเป็นราคาสำหรับอนาคตด้วยแล้วตรงเนี้ยอนาคตเนี่ย ทุกอย่างทุกเรื่องมัน float ได้ มันไม่สามารถ fix ได้ใช่หรือเปล่าครับตรงนี้การันตีได้ไหมครับ
คือผมมุมมองของผมนะครับว่าดีลนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ว่าในส่วนของเราเองเนี่ยเรามองว่าการซื้อหุ้นของทางด้าน แมคโครเนี่ยเรามองว่ามันไม่แพงนะครับเพราะว่าสาเหตุที่ว่ามันไม่แพงเพราะว่า เมื่อเอา2บริษัทมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีมูลค่านะครับไม่ว่าจะกำไรของแมคโคร 3,000 นะครับไม่ว่าจะเป็น อีก2ปี3ปีข้างหน้านะครับว่าเราเองก็จะมีการขยายกิจการออกไป แล้วใครจะไปรู้ว่าปีหน้าเนี่ย แมคโครอาจจะมีกำไรตั้ง 4,500 กว่าล้านนะครับหรือว่า ในเรื่องของตัว ความคุ้มค่านะครับความคุ้มค่าก็คือ ทางด้านของการลงทุนของเราเองเนี่ยจะเห็นว่า คู่แข่งของเราเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยจะเห็นว่าคู่แข่งของทางด้านแมคโครไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็คุ้มนะครับมันคุ้มเพราะว่าทางเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่า จะไปสู่ครัวโลกนะครับเราเองก็มองว่านะครับสินค้าที่เรานำเสนอเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นสินค้าซึ่งเป็นของ CP เองแล้วก็ไป เสนอขายสู่ครัวโลกแล้วปรากฏว่า AC ก็เข้ามาเพราะฉะนั้น AC ก็เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นมีกำลังในการซื้อค่อนข้างเยอะนะครับซึ่ง ผมดูแล้วนะครับเท่าที่ศึกษาข้อมูลดูนะครับเรามองว่านะครับ จากการศึกษาเนี่ยก็คือ เมื่อประมาณปี 2553 นะครับ ปรากฏว่า บิ๊กซีเนี่ยไปซื้อคาฟูนะครับซึ่งปรากฏว่า PE เนี่ยมัน 40 เท่านะครับซึ่งตอนนั้นเราอาจจะดูว่ามันสูงไปแต่ว่าผมเองก็มองว่าตัวนี้เราก็ไม่ได้ซื้อสูงกว่าทางด้านบิ๊กซีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราซื้อเองเราก็ซื้อในราคาที่เหมาะสมแล้วก็เรามองศักยภาพของเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าปลีกแล้วก็เป็นเรื่องการขายในส่วนของ ตัว ขายย่อยขายอะไรของเราเองนะครับเราคิดว่ามันน่าจะไปได้ดีครับ
ครับก็ขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ การที่ท่านมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเราซื้อมาเนี่ยมันแพงเกินไปหรือเปล่านะในอนาคตมันจะตกหรือไม่ใช่ไหมครับ นะครับก็ ถ้าในเรื่องเทคนิคแล้วนะครับ ตามมาตรฐานบัญชีแล้วเนี่ยเราจะ มูลค่าส่วนที่เกินเนี่ยเราจะตัดเป็นค่านิยมนะครับแล้วก็เราก็จะไม่ลด ในเรื่องของค่านิยมตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมูลค่าหุ้นเนี่ยมันจะไม่ตกลดลงไปมากกว่านี้แน่นอนนะครับ เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ในฐานะผู้นักลงทุนทั่วไปนะคะ จากการที่ CP ได้ทุ่มเงินเนี่ยในการซื้อ แมคโครเนี่ยค่ะ อยากจะทราบว่ามันเป็นการควบเขาเรียกผูกขาดทางการค้าหรือเปล่าคะ ช่วยอธิบายให้กระจ่างชัดนิดนึง
ครับขอบคุณครับ
ที่เอาสินค้าเข้าไปจำหน่าย มีแผนว่าจะเอาสินค้าเข้าไปจำหน่ายในแมคโครใช่ไหมคะ ที่เป็นของ CP ด้วยค่ะ มันเป็นการผูกขาดทางการค้าหรือเปล่าคะ
เท่าที่ผมตรวจสอบกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ อธิบดีกรมการค้านะครับการควบรวมกิจการนะครับของแมคโครนะครับไม่เข้าข่ายผู้มีอำนาจเหนือตลาดนะครับผมก็คิดว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่บริษัทคนไทยเนี่ยจะได้เข้าถือ กิจการค้าส่งรายใหญ่ระดับนี้ได้สำเร็จนะครับซึ่ง เงื่อนไขของ เกณฑ์ผู้อำนาจเหนือตลาดก็จะเป็นลักษณะของสองเงื่อนไขนะครับก็คือส่วนแบ่งมากกว่า 50% ของตลาดรวมแล้วก็ที่มียอดเกินกว่าพันล้าน เงื่อนไขที่2ก็คือผู้ประกอบการในกิจการนั้นรวมกัน3รายมี Market Share เกินกว่า 75% ของตลาดอันนี้ก็เรียกเป็นเงื่อนไขของผู้มีอำนาจเหนือตลาดคราวนี้มาดูในส่วนของธุรกิจนะครับก็คือ รายใหญ่ก็จะมีทั้งหมด4ราย Tesco Lotus Big C 7-Eleven แล้วก็ Makro 3หากกิจการรวมกันแล้ว3รายรวมกันเนี่ยก็จะมีอำนาจคือเกิน 75% นะครับแต่ว่าเซเว่นของเรานะครับรวมกับแมคโครนะครับมี Market Share แค่ 48.292% เองนะครับซึ่งไม่เกิน 50% ของเงื่อนไขของทางด้านเจ้าหน้าที่เพราะนั้นเราคิดว่าเราก็ไม่มีผล
ขอทราบอีกนิดนึงนะคะแล้วอย่างนี้ ได้ดูในเรื่องของ กฎหมายหรือในเรื่องของพรบการค้าไหมคะว่าเราทำแล้วเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการเพิ่มราคาสินค้าหรือในเรื่องของการ สัดส่วนของสินค้าค่ะคืออยากทราบในเรื่องของพรบของการค้า
ในส่วนของพรบเองเนี่ยนะครับเรา รอคำตอบจากทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราไม่สามารถที่จะตอบได้ ตอนนี้ นะครับ
แล้วมันผิดกฎหมายไหมคะคือไม่ใช่ไม่ทราบว่าดิฉันเป็นต่างชาติ
แต่เรารู้ว่าเราถามท่านอธิบดีแล้ว
คือสำหรับคนไทยผิดกฎหมายพรบการค้าไหมคะถ้าทำแบบนี้
ครับอันนี้เดี๋ยวต้อง เท่าที่เช็คไม่ผิดนะครับแต่ว่า เราเองก็ยังไม่มั่นใจในเรื่องของเทคนิคในเราก็อาจจะต้องถามอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อความมั่นใจ
ครับ ขอคำถามต่อมาครับ
ครับผม ผมมีข้อสงสัยในประเด็นของที่กรณีที่ CP เข้าไปซื้อแมคโครเนี่ย ในส่วนของมูลค่าสินทรัพย์นะฮะ ที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้โทษทีครับผมจดตัวเลขไม่ทันประมาณ180,000
พันล้าน
อ่า ประมาณนั้นนะฮะโอเคแล้วทีนี้มูลค่าตัวนี้มันเป็นมูลค่าที่มากกว่ามูลค่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้นระหว่างมูลค่า2ตัวนี้จึงเกิดผลต่างแน่นอน นะฮะไอ้ผลต่างตรงนี้เราจะบันทึกผลต่างเป็นอะไร